วาระที่ 5 พิจารณาอนุมัติจัดสรรกำไรสุทธิเป็นเงินปันผล บริษัทเรามีนโยบายการจ่ายเงินปันผลในอัตราไม่ต่ำกว่า40%ของงบการเงินเฉพาะกิจ เฉพาะกิจการหลังหักภาษีและเงินสำรองต่างๆทุกประเภทที่กฎหมายและบริษัทได้กำหนดไว้ ในปีนี้เราเห็นสมควรเสนอให้ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้น พิจารณาอนุมัติจ่ายเงินปันผลประจำปี จากผลประกอบการงวด 6 เดือนหลังนะครับในอัตราหุ้นละ 27 สตางค์ เป็นเงินประมาณ 160 ล้านบาท นอกจากนั้นผมขอให้คุณธวัช สงวนทรัพยากร ประธานผู้บริหารด้านการเงินรายงานที่ประชุม ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลในปี 2554 ที่ผ่านมาด้วยครับ
ครับผม
เชิญครับ
ครับตามข้อบังคับของบริษัทข้อที่ 44 นะครับก็คณะกรรมการมีมติ คณะกรรมการครั้งที่ 6/2554 เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2554 อนุมัติการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลงวด 6 เดือนแรกในอัตราหุ้นละ 27 สตางค์ เป็นจำนวนเงิน 160 ล้านบาทนะครับ ดังนั้นเงินปันผลที่จ่ายสำหรับผลประกอบการ 2554 จึงรวมเป็น อัตรา 54 สตางค์ต่อหุ้นนะครับหรือคิดเป็นเงินประมาณ 321 ล้านบาท ทั้งนี้บริษัทได้กำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์รับเงินปันผลเป็นวันที่ 5 เมษายน 2555 และรวบรวมรายชื่อตามมาตรา 225 พระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์โดยวิธีปิดสมุดทะเบียนในวันที่ 10 เมษายน 2555 และกำหนด วันจ่ายเงินปันผลในวันที่ 24 เมษายน 2555 นะครับ นอกจากนั้นในส่วนของการจัดสรรกำไรสุทธิไว้เป็นทุนสำรองซึ่ง ตามพระราชบัญญัติ บริษัทมหาชนจำกัดกำหนดให้บริษัทต้องจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีเป็นส่วนหนึ่งเป็นทุนสำรองไม่น้อยกว่าร้อยละ 5ของกำไรสุทธิประจำปีหักด้วยขาดทุนสะสม จนกว่าทุนสำรองจะมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละ 10ของทุนจดทะเบียนในปัจจุบัน ปัจจุบันบริษัทมีทุนสำรอง จำนวน 31.3 ล้านบาทซึ่งไม่น้อยกว่าร้อยละ 10ของทุนจดทะเบียนตามที่กฎหมายกำหนดไว้ดังนั้นบริษัทจึงไม่ต้องทำการจัดสรรกำไรสุทธิไว้เป็นทุนสำรองเพิ่มเติมแต่อย่างใด บริษัทขอแจ้งให้ท่านทราบว่าการจ่ายเงินปันผลดังกล่าวเป็นการจ่ายจากกำไรสุทธิที่ได้เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลไว้แล้วตามอัตราที่กำหนด จึงมีผลให้บุคคลธรรมดาผู้ได้รับเงินปันผลได้รับเครดิตภาษีเงินปันผลตามมาตรา 47 ทวิ แห่งประมวลรัษฎากรโดยรายละเอียดได้แจ้งให้ผู้ถือหุ้นทราบแล้วในหน้าที่ 4 ของหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นครับผม
ครับ ที่ประชุมครับท่าน จะพิจารณาอนุมัติการจ่ายเงินปันผลสำหรับผลประกอบการปี 2554 ดังกล่าวด้วยนะครับ ได้ไหมครับซึ่งวาระนี้ต้องผ่านมติอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้น
ขอถามนิดนึงท่านประธาน ผมศักดิ์ชัยนะครับอยากให้ข้อคิดนิดนึงว่าการจ่ายปันผลระหว่างกาลกับระหว่างปีเนี่ยเท่ากันเนี่ยต้องพึงระมัดระวังนิดนึง นะครับหรือว่าจ่ายครึ่งปีหลังเนี่ย เพราะว่าถ้าจ่ายต้นกลางระหว่างกลางปีมากกว่าแล้วครึ่งปีหลัง ไม่สามารถทำกำไรได้เนี่ยมันจะให้มีปัญหาเพราะว่าครึ่งปีหลังอาจจะต้องนำกำไรสะสมมาจ่าย จริงๆแล้วควรครึ่งปีหลังเนี่ยควรจะมากกว่าต้นปีเพราะว่าต้องให้เกียรติกับผู้ถือหุ้นที่ถือเป็นปี นะครับควรจะมากกว่าที่ถือแค่6เดือนนะครับไม่ควรจะเท่ากันอันนี้เป็นข้อพึงระวังนิดนึงนะครับ
ก็เป็นข้อคิดเห็นที่ดีมากเรารับไว้แต่ว่า เราดู การ ประกอบการของบริษัทที่ละเอียดมากนะฮะเพราะผมเป็นหมอนะฮะเพราะถ้าผมไม่ละเอียดนี่คนไข้ ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณว่ามาเนี่ยเราก็คำนึงมันต้องให้ได้ดุลยภาพหลายๆอย่าง ความมั่นใจของผู้ถือหุ้น ความสามารถในการที่จะ ปันผลให้ท่านได้โดยเรายังรักษาความมั่นคงทางด้านการเงิน นะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม ระเบียบข้อบังคับของผู้กำกับ ของเรานะครับนั้นก็ รับไว้นะครับ วาระนี้ต้องผ่านมติอนุมัติด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนครับ ท่าน จะถามอะไรเพิ่มเติมนอกจากคุณศักดิ์ชัยไหมครับ
อยากถาม E25 นี่เหลืออีกเท่าไหร่ครับท่านประธาน E25
เชิญ คุณวัฒน์ครับ
ผมว่า1 2 3 4หมดไปแล้ว
ขอให้เขาเตรียมและตอบในวาระ ESOP จะดีไหมฮะขอ
ไม่มีแล้วครับ
มีวาระ ESOP ปกติ วาระปรับหุ้นปกติฮะเดี๋ยวจะตอบในวาระนั้นนะครับขออนุญาตครับ
ตอบแล้วกันพอดีผมจะรีบไปขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมส่งข้อความสั้นตามไปนะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ ใช่ครับ คุณศักดิ์ชัยจะไปแล้ว ท่านผู้อื่นมี ถามอื่นไหมครับ คุณศักดิ์ชัย ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอ่านงบปีหน้าก็ได้ท่านประธาน
ครับ ท่านผู้ถือหุ้นมีข้อซักถามอื่นไหมครับ ถ้าไม่มี ผมขอให้ที่ประชุมลงมตินะครับโดยที่ท่านไม่เห็นด้วยก็หรืองดออกเสียงก็โปรดกรอกรายละเอียด
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับ
จะขอถามเรื่องเกี่ยวกับเงินปันผลนะครับที่เมื่อกี้นี้ บอกว่าปัจจุบันเนี่ยจ่ายอยู่ที่ประมาณ 99% ของอัตราผลกำไรถูกไหมครับ ประมาณนั้นแล้วคือ ในแบบในปีถัดไปเนี่ยฮะปีหน้าเนี่ยฮะ คิดว่าจะสามารถที่จะสร้างการเติบโตในอัตราของ ตัวเงินของตัวปันผลเนี่ยฮะได้ต่อไปหรือเปล่าฮะเพราะว่าเหมือน อย่างปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะคือจ่ายไปแค่ประมาณ 90% ถูกไหมฮะแล้วปีนี้คือจ่ายขึ้นมาเป็น 99% อย่างนี้แบบ ในปีถัดไปคิดว่าจะสามารถที่จะ รักษาการเติบโตของอัตราการเงินปันผลได้ไหม
เรื่องนี้ก็อาจจะมีโหราศาสตร์เข้ามาประกอบด้วย <laughs> แต่ทางด้านการปฏิบัติทำหน้าที่ทางธุรกิจนะครับที่น้องถามเนี่ย เราก็คิดว่าเรามั่นใจนะครับไม่งั้นผมก็ไม่มานั่ง ตอบ เชิญประชุมท่านอย่างนี้นะแต่คุณนันจะให้ความมั่นใจเพิ่มเติมไหมครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า อย่างที่ท่าน ที่ผมเข้าใจว่าท่านส่วนใหญ่ที่เข้าประชุมเนี่ยเป็น long term investor นะครับคือถือหุ้นยาว ก็ แล้วหุ้นปัจจุบันนี้นะหุ้นของ CSL เนี่ยก็ถูกมองเป็นหุ้น กลุ่มที่จ่ายปันผลดีหรือ dividend stock นะครับ อย่างที่ท่านทราบมันก็จะมีหุ้นที่ dividend stock กับหุ้น growth stock คือหุ้นที่มี dividend น้อยแต่มีการเติบโตของรายได้และกำไรนะฮะราคาหุ้นก็เติบโตนะครับของเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็น dividend stock ก็คือว่ารายได้และกำไรโตช้าแต่ว่าจ่าย dividend เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ ต้องเรียนว่า ตัวเราอะพยายาม ที่จะให้ตัวเองเนี่ยเป็น growth stock ลึกๆเนี่ยเราอยากทำตัวเองเนี่ยเป็นหุ้นที่มีการเติบโตจากทั้งรายได้และกำไรนะฮะ ที่ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเพราะว่าท่านถามว่าแล้วจะจ่าย dividend 99% หรือ 100% ไปตลอดไหม ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการทำธุรกิจของเราเนี่ยเรา จริงๆเราไม่ต้องการจะทำหุ้นนะฮะเราทำธุรกิจก็คือ เรามีเป้าหมายที่จะทำการเติบโตของรายได้และกำไรเป็นหลัก แต่จังหวะเนี้ยในจังหวะเนี้ยเนื่องจากว่าเงินสดเราเหลือแล้วการลงทุนใหญ่ยังไม่มีจังหวะ therefore ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจ่าย dividend กลับไปให้ท่านนะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเป็นต้องลงทุนเยอะๆเราก็ต้องมั่นใจแล้วการลงทุนนั้นก็จะส่งผลต่อรายได้ที่สูงขึ้นแปลว่าเราจะจ่าย dividend น้อยลง ผมเพียงแต่บอกว่า เราไม่สามารถรับประกันท่านตลอดชีวิตว่าเราจะเป็น dividend stock ตลอดไปและท่านผมก็เชื่อว่าท่านก็คงไม่อยากเห็นเราเป็น dividend stock ตลอดไป เพราะผมก็มีผู้ถือหุ้นจำนวนหนึ่งบอกว่าเมื่อไหร่คุณจะไม่โตกว่านี้เมื่อไหร่จะโตกว่านี้แต่เราก็บอกว่าอยากโตเหมือนกันแต่มันต้องลงทุนแต่จังหวะมันยังไม่ได้ ของดีๆยังไม่มีมาให้ซื้อธุรกิจดีๆยังไม่ถึงจังหวะการลงทุนนะครับแต่เราก็ พยายามคิด พยายามดูแลกันอยู่นะฮะก็เรียนท่านว่าในปีนี้การลงทุนใหญ่เท่าที่เราดูอาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะจ่าย dividend สูงก็น่าจะมีอยู่แต่เราก็ไม่ปิดตัวเองที่เมื่อเจอจังหวะดีๆแล้วอาจจะต้องไปลงทุนแล้วอาจจะต้องจ่าย dividend น้อยหน่อยนะครับเรียนอย่างนี้นะครับ
มั่นใจได้นะครับพวกเราดูแลอยู่เพื่อประโยชน์ท่านเราทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วย หากไม่มีความเห็นเป็นอย่างอื่นผมขอผล ลงคะแนนการลงคะแนนเสียงด้วยครับ
วาระที่ 5 พิจารณาอนุมัติการ จัดสรรกำไรสุทธิเป็นเงินปันผลนะคะ เห็นด้วย 357,178,993 เสียง คิดเป็นร้อยละ 100 ไม่เห็นด้วย ไม่มี งดออกเสียง 63,000 เสียง รวมจำนวนผู้ออกเสียง 357,241,993 เสียงค่ะ
ครับ ดังนั้น พวกผมจะถือว่าที่ประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติการจ่ายเงินปันผล สำหรับผลประกอบการปี 2554 ตามที่นำเสนอนะครับ